ล้วงเรื่องเล่าของเราในวันนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่มีลูกยาก และก็อยากจะมีลูกมากๆมากๆมากๆเนี่ยนะฮะตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าจะได้รับแรงบันดาลใจแน่นอน แขกรับเชิญของเราในวันนี้พยายามที่จะมีลูกมาเกือบ10 ปีฮะใช้เทคโนโลยีช่วยมากถึง 12 ครั้งด้วยกันหมดเงินไปเป็นล้านนะฮะ เผชิญความเสียใจมานับครั้งไม่ถ้วนน่าสงสารเป็นอย่างมาก แต่แล้วในที่สุดทั้งคู่ก็มีลูกสมความตั้งใจ เส้นทางความพยายามของคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างไรไปคุยกับทั้งคู่ครับ คุณแป้งสุธาทิพย์กวีวิทยากุลเจ้าของเพจ pangfuufuu และคุณโอ๊ตวินิจชัยบุญญาพิสมภารครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ โอ้โห ฟังดู intro แล้วแบบเห็นใจเลยอ่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากมีลูกขนาดนั้น
คือจริงๆอ่ะแป้งตัวแป้งเองอ่ะแป้งไม่ได้อยากมีลูกเมื่อสมัยตอนนั้นนะคะแต่ด้วยความที่เราอ่ะทั้งสองครอบครัวทุกคนโฟกัสที่อยากได้ลูกจากเราเพราะเขาก็ลูกชายคนเดียว
เออ
เราก็ลูกสาวคนสุดท้องเพราะพี่สาวมีลูกไม่ได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นความหวังของครอบครัวทั้งสองครอบครัวแล้วตัวแป้งเองคือครอบครัวแป้งอ่ะคุณพ่อเสียแล้วก็เหลือแต่หม่าม้าคนเดียวซึ่งหม่าม้าก็อยากจะได้หลานชาย
อืม
มากๆก็เลย แบกความหวังของทั้งครอบครัวค่ะ ต้องเรียกอย่างนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่านอกเหนือจากที่เรามีบ้านมีรถมีความสำเร็จแล้วอะ
อืม
ลูกมันคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมีกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราโตขึ้นมาเห็นเพื่อนมีลูกเห็นอะไรเนี้ยเราชอบไปถามเขาว่าเอ๊ะ ทำไมถึงอยากมีลูกอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมีมันเหนื่อยมากนะแต่มีความสุขมาก
และในที่สุดเราก็พยายามไป เรื่อยๆก่อนด้วยวิธีธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำกันอยู่นานไหมฮะ
3 ปีได้นะคะ
อืม
3 ปีได้ที่เราพยายามมีเองแต่ค่าฮอร์โมนแป้งไม่ดี ค่าเลือดทุกครั้งเลยอะคือฮอร์โมนนู้นนี้นั้นโน้นไม่ดีเลย
แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจใช้เทคโนโลยีไปเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนอ่ะคุณโอ๊ตพูดมา
เริ่มแรกก็ขั้นต้นก็จะมีเรื่องของการฉีดเชื้อก่อนแต่ก็ยังไม่ติดนะฮะ
ฉีดเชื้อเข้าไป ในมดลูก
คือใช่เหมือนกับว่าเอาสเปิร์มของผู้ชายอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปให้ในมดลูกเลยแต่เขา
ใช่
อืม
มีหน้าที่ที่ต้องไปผสมกันเอง
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีนี้มันก็คือช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันจะยังน้อยอยู่วิธีนี้ไม่น่าจะ work แล้วข้าม step ต่อไปเลยก็คือทำ ICSI เลยนะครับก็คือทำเด็กหลอดแก้วนี่แหละฮะ
อืม ผสมเทียมเป็นการผสม ข้างนอก
ใช่ครับ
แล้วค่อยฉีดเข้าไป
เอากลับมาใส่
ก็คือผสมในแลบแล้วได้ตัวอ่อนมาก็ฉีดกลับไปที่โพรงมดลูกให้ตัวอ่อนฝังตัวนะฮะ
เมื่อ อืม ทั้งคู่ทำมาแล้ว11 ครั้งไม่สำเร็จเลย เพราะอะไรถึงไม่สำเร็จ
คืออันเนี้ยคุณหมอวิเคราะห์มาว่าหาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่เจอ
ใช่แต่แป้งก็มีภาวะที่แปลกๆค่ะคือทุกครั้งที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปอ่ะเราจะเกร็งท้องเหมือนคนเป็นตะคริวที่ท้องคือจริงๆมดลูกห้ามบีบตัว คือหลังจากเราใส่ตัวอ่อนเนี่ยคือเขาก็จะต้อง ฝังตัวที่มดลูกเราใช่ไหมคะแต่มดลูกแป้งรู้สึกว่าบีบตัวบ่อย
อืม
ซึ่งอันนั้นน่ะทำให้เราแบบกังวลด้วยซ้ำว่าเราอาจจะไม่ได้อุ้มท้องเองได้นี่นั่งร้องไห้ร้องไห้เราก็คิดว่าแบบเราก็ไม่เคยทำอะไรกับใครนะแล้วเราคิดว่า
<laughs>
มันพึ่งอะไรไม่ได้แล้วไงคุณอาแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะ
เออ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 
ทำไมข้างบนไม่ได้ยินเราสักทีอ่ะคือเราแบบเราขอแค่อย่างเดียวนะเราไม่ได้ขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเราขอแค่เนี้ยทำไมมันไม่ได้
เงินเราเองด้วยไม่ต้องอะไรใดทั้งสิ้น
ใช่ ส่วนเรื่องเงินก็หมดเยอะมากนะเราซื้อบ้านได้หลังนึง
ซื้อบ้านได้เป็นหลังเลย
ใช่ค่ะ
ท้อไหม11 ครั้ง
ท้อมากแต่ว่า มันยอมแพ้ไม่ได้อะ คือแป้งว่านาทีนั้นแป้งไม่เหมาะกับการที่จะยอมแพ้แล้วอะ ต้องทำต่อ
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็คิดว่า มันเหมือนการเล่นพนันอย่างหนึ่งนะว่า เราคงไม่ได้แพ้ทุกตานะคุณอา
นี่เออเอาเข้าไป
มันต้องมีสักครั้งหนึ่งอะที่เป็นวันของเราอะมันต้องมี
เอาหน้าอีกตาหนึ่ง
อีกสักทีอีกสักทีอย่างเงี้ยแต่คิดว่าจะจบที่ครั้งที่12นะคะคือแป้งเป็นคนที่บำรุงหนักมากคือกินอาหารเสริมเนี่ยน้ำหนักพุ่งแบบ14กิโล
เออ โอ้ย
ภายในใช่ค่ะภายในระยะเวลาอันแป๊บเดียวสั้นๆหนักมาก
ทำมาหมดแล้ว
หมดแล้ว
พอมาถึงครั้งที่12เนี่ยมีวิธีการในการเลือกคลินิกยังไงครับ
จริงๆอ่ะแป้งมีคุยกับอีกที่หนึ่งอยู่ลังเลว่าจะเอาที่ไหนดี แต่เราจะจบครั้งที่12เราเลยต้องเลือกทีนี้คือพี่แหม่มอะค่ะพี่แหม่มวิชุดาค่ะพี่แหม่มก็เลยแนะนำว่าแป้งอยากมีลูกไหมพี่แนะนำหมอที่นี่อะไรเงี้ยแป้งก็ถามว่าพี่หมอที่นี่เขาเก่งมากแค่ไหนหรอถึงกล้ามาท้าทายอำนาจมืดแป้ง <laughs> ใช่แป้งพูดเล่นอย่างนี้แบบ
อำนาจมืด
แค่ไหนหรออะไรเงี้ยเพราะว่าแป้งเคสยากมากแบบหาคำตอบไม่ได้ด้วยนะ
อืม
สายมูสายมือเราไปหมดอะเราทำทุกอย่างอะ
สายมูไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปหมดทั่วโลกค่ะแต่ก็ไม่มา
ฮ่อง กงเจ้าแม่กวนอิมต้องไปรูปท้องไปหมดแล้วไม่ต้องมา
ไปหมดแล้วรูปท้องหมดแล้วค่ะขอสบตากับท่านหมดแล้ว
ทำทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่าง ใช่
ที่ยังไม่ทำก็คือที่คุณแหม่มวิชุดาพินดาแนะนำ
ใช่ใช่แล้วพอเราลองโทรคุยกัน กับทางที่ VFC อะค่ะคือทุก process มันจะเหมือนกันนะคะคุณอาแต่ละที่ process จะเหมือนกันแต่ที่เนี้ยมันมีอยู่ process หนึ่งที่เราเคยไม่เคยได้ยิน คือ PRP
PRP
ใช่ คือแป้งรู้จัก PRP คือเอาไว้แบบทำสวยอะคือดูดเลือดออกไปแล้วกลับมาฉีดที่หน้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือให้หน้าใสอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยรู้ว่ามันทำกับมดลูกได้ มันทำให้ไข่เนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น มีเปอร์เซ็นต์มีคุณภาพมากมากขึ้นคือเนี่ยเราไม่รู้
เอาเกล็ดเลือดออกไปปั่น
ไปปั่นแล้วก็ดึงแต่เกรดดีแล้วเอากลับมาฉีดที่มดลูก
เออ เออ เหมือนที่เขาฉีด
ที่หัวเข่าอะไรเงี้ย
หัวเข่าเออเอออ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเรา ลองที่นี่ดูสักนิดนึง
อื
ลองดู
มแล้วในที่สุดก็ถึงวัน ที่เข้าไปฟังผล เล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึง
ก็พอเข้าห้องไปใช่ไหมคะคุณหมอก็ถามว่าคุณแป้งมีอาการยังไงบ้างแป้งก็บอกคุณหมอแป้งจะเป็นลมแล้วเนี่ยจริงๆเหมือนความดันขึ้นอะแล้วก็กำรูปอัลตราซาวด์ตลอดอะแล้วก็เหมือนเดิมอะเราเห็นเราจำ pattern กระดาษนี้ได้แล้วกระดาษที่ดูผลเลือดอะ
เออ
แต่โอ๊ตเห็นก่อน
ฮะ
แล้วคุณหมอเขาก็ยื่นมาแล้วเขาก็ปิดอย่างเงี้ยแล้วเขาคุณแป้งอาการเป็นยังไงบ้าง
แหมมีลุ้น
แป้งไม่สังเกต
มีลุ้น
แป้งไม่ได้สังเกตว่าคุณหมอเขาปิดคือใจมันแบบ มันเตรียมแล้วไง
เราเห็นกระดาษแผ่นนี้จนเรารู้แล้วว่าผลมันจะไปอยู่ตรงไหนของกระดาษครับ
แล้วมันก็จะเป็น 0.00 อีกแล้วอะไรเงี้ย
เรารู้ว่า ถ้ามันเป็นเลข00อย่างเงี้ยก็คือทุกครั้งที่เราเห็นมามันจะเป็นแบบนี้จังหวะนั้นนะผมรู้แล้วว่าโอเคแล้วยิ่งเห็นแววตาคุณหมอก็รู้แล้วว่าครั้งเนี้ยมันต้องติดอะ
แน่ อันแน่
แต่ตอนนั้นแป้ง
แป้งยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ครับ
หมอเปิดมือไง เขาก็เปิดมือจากกระดาษไงแล้วแป้งก็จำได้ว่าไอ้ค่าเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนแป้งก็มองไปมันไม่ใช่ 0.00 นะ มันอธิบายไม่ถูกอะคุณอามันไม่รู้ว่าดีใจมากแค่ไหนมันไม่รู้ว่าตกใจ
เหรอรู้
ตื้นตันทุกความรู้สึกมันถาโถม
นี่ นี่คุณหมอยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ยัง
เราเหลือบไปเห็นไอ้กระดาษแผ่นนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็คุณหมอเปิดมือแล้วอะไรเงี้ย
เปิดมือแล้ว
แล้วคุณหมอก็ค่อยพูดออกมาอะไรเงี้ยว่าติดนะอะไรเงี้ย
เออ
ฮอร์โมน HCG 112
คุณหมอจริงปะ
ใช่
ใจเย็นใจเย็นอย่าให้ความดันมันขึ้น
ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอันนี้เรียกว่าท้องใช่ไหมคะคุณหมออันนี้เรียกว่าท้องแล้วใช่ไหม
เออ เออเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
คือ ใช่ใช่ตื่นเต้นมากคือมันหลายร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
นาทีนั้นคือร้องไห้
เรา ก็สงสัยนะฮะว่าและในที่สุดก็ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะการใช้เทคโนโลยีมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไงบ้างนะฮะเราเอากล้องไปถามคุณหมอ คุณหมอก็คือนายแพทย์วรวัฒน์สิริปุ่นนะครับ ท่านเป็นสูตินรีแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ไปฟังครับเชิญครับ
สาเหตุที่ปัจจุบันคนมีบุตรยากมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีลูกกันช้าลงครับเมื่อมีลูกช้าลงเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้เรามีลูกยากขึ้นโดยเฉพาะในฝ่ายหญิงนะครับเพราะว่าการที่เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้คุณภาพของฟองไข่จำนวนฟองไข่หรือว่าตัวรังไข่ของเราเนี่ยแหละครับมันทำงานลดลงนะครับเมื่อทำงานลดลงก็ทำให้มีลูกยากขึ้นนอกจากนี้นะครับการที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความผิดปกติเกิดขึ้นในระบบอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเช่นบางคนอาจจะมีซิสที่รังไข่หรือว่ามีเนื้องอกของมดลูกก็เป็นปัญหาที่ทำให้มีลูกยากขึ้นนอกจากนี้เองครับในฝ่ายชายนะครับก็พบความผิดปกติของตัวอสุจิของน้ำเชื้อเนี่ยนะครับมากขึ้นเช่นความเข้มข้นของน้ำเชื้อลดลงนะครับหรือว่าตัววิ่งของอสุจิลดลงทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ทำให้ในปัจจุบันเนี่ย คนเราเนี่ยนะครับมีลูกยากขึ้นครับเทคโนโลยีช่วยให้มีบุตรในปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถแบ่งได้เป็น2อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรียกว่า IUI หรือบางคนก็เรียกว่าการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าการผสมเทียมนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการปฏิสนธิในร่างกายนะครับโดยเราให้กินยากระตุ้นไข่อัลตราซาวด์ดูการเจริญเติบโตของฟองไข่หลังจากนั้นเนี่ยนัดมาฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกโดยน้ำเชื้อเนี่ยนะครับก็จะมีการปั่นเตรียมเพื่อคัดเลือกตัวอสุจิดีๆในการฉีดเข้าโพรงมดลูกวิธีนี้ทำได้ไม่ยากครับไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่เพราะว่าเป็นยากินนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยนะครับโอกาสสำเร็จก็จะไม่ได้สูงมากครับเพราะว่ามันเป็นการปฏิสนธิในร่างกายนะครับเราไม่ทราบเลยครับว่าอสุจิเนี่ยมันเข้าไปผสมสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าคุณภาพตัวอ่อนของเราเป็นอย่างไรวิธีที่2นะครับก็คือการทำ ICSI หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วอันนี้เนี่ยในอดีตหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่า GIFT นะครับจริงๆ GIFT เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วอันนั้นเป็นการปฏิสนธิโดยการใส่ตัวไข่นะครับแล้วก็อสุจิเข้าไปที่ท่อนำไข่แล้วให้เกิดการปฏิสนธิในร่างกายแต่เนื่องจากว่าผลลัพธ์ค่อนข้างไม่ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่เราใช้ที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือการทำ ICSI โดยขั้นตอนอาจจะต้องมีการฉีดยากระตุ้นไข่เพื่อให้ได้ฟองไข่จำนวนมากขึ้นหลังจากนั้นเจาะดูดฟองไข่ออกมาเพื่อเอามาผสมกับอสุจินอกร่างกายนะครับฉีดอสุจิ1ตัวเข้าไปในไข่1ฟองนะครับแล้วเลี้ยงตัวอ่อนต่อจนได้ตัวอ่อนที่พร้อมย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกถึงทำการย้ายตัวอ่อนกลับเข้าสู่โพรงมดลูกเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ตามมาครับด้วยเทคโนโลยีที่สูงกว่าครับทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมก็สูงกว่านะครับแต่แน่นอนครับข้อดีก็คือเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมีโอกาสสำเร็จมากกว่าปัจจุบันสำหรับคนที่รู้ตัวว่ามีปัญหาเรื่องมีลูกยากเนี่ยการหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่หลายๆคนใช้ในการหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่เนื่องจากว่าการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายและก็กว้างนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะจับจุดไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับการเข้ามาพบหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ทำให้เราสามารถตรวจประเมินเบื้องต้นนะครับได้รับข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงได้ตรวจร่างกายเบื้องต้นการตรวจน้ำเชื้อหรือว่าการอัลตราซาวด์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับทราบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องมีบุตรยากหรือสงสัยว่าเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีลูกยากนะครับก็สามารถเข้ามาโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ได้นะครับ
และนั่นก็คือทัศนะของคุณหมอนะฮะและในขณะเดียวกันน้องคินก็มาอยู่กับเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องปรบมือนะเดี๋ยวจะร้อง
<laughs>
4 เดือนเองทำไมถึงชื่อคินฮะ
แปลว่าทองกับแปลว่าญาติค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นครับคือตอนที่แป้งทองเขาไม่รู้ยังไงเขาชอบทองมาก
เอาภาษาญี่ปุ่น
<laughs> เขาซื้อทองมาแล้วก็เอามา
ซื้อเยอะมากแพ้ท้องอยากได้ทอง
ใช่ เอามาใส่ที่รองเท้าลูก <laughs> ทองเป็นกองกองเลย
ใช่
เป็นการแพ้ท้องที่ดีมากนะฮะ
<laughs>
ไม่กินขี้เถ้าไม่กินของเปรี้ยวอะไรพวกนั้นเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อตอนแพ้ท้องนี่ชอบทอง
ใช่
แล้วพอได้น้องคินมาเนี่ยเป็นไงชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะคือ อยากมีแต่ความสุขทุกวันนะคะ
อืม
คือเหมือนกับเป้าหมายของเราไม่ใช่การทำงานที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ
อืม
ไม่ใช่การที่แบบร่ำรวยแต่คือการที่ดูแลเขาให้ดี
อืม อืม
อืม
นี่คือเรื่องราวของ ความต้องการ อย่างมากๆของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งก็พยายามอยู่หนึ่งทศวรรษเต็มๆแล้วก็เจอแต่ความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วในที่สุดข้างบนก็ได้ยิน
ใช่ค่ะ
นะ ส่งน้องคินมา เรามีเรื่องราวที่จะต้องถามอีกหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องแพ้ท้องคนแพ้ท้องอยากได้ทอง <laughs> เป็นการแพ้ท้องที่ดีมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ทางเวลาของทางช่อง3เวลาของเราหมดลงแล้วนะฮะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ